งาติดแจงแจ้งดับหลับโลกากลับแก่หาทุกคน แต่ก็ยังสนใจ จึงนัดหมายสัญญาว่าเวลาลุงกันป่วยพุงสุริยัน เราคอยมากันไหม ทำกันอยู่เช่นนั้นทุกวันไปเข้าวงใน วัดว่าสหาม ต้นไม้ใดใบผมเจ้ามวน ให้สมควรเว้นไว้ ชายสนาม ตกแต่งบางกลางตายให้สวยงามริมอารามแสนสบาย มีไม้เรียง พอเสร็จแล้วนายภูมิประชุมกันก็สำคัญช่วยบอก ช่วยกันออกปากเสียง ที่ปักพระจะสร้างอย่างแท้เทียงเอาแต่เพียงพอเหมาะ จะพอการ ต้องจัดตั้งโรงทำกรรมลอ เอาแต่พอพระพัก เป็นหลักฐาน จึงรวบรวมญาติมิตรช่วยกิจงานไปจัดการ หาใหม่ให้เพียงพอ ออกเงินกันสื่อจากและไว้มากมายก้องที่ใจ มามีและมากมีมันมีเลือล้อ ตัดบทว่าการทำนี้กรรมลอมันไม่พอหาไร ไปชั่วคราว จึงนิมนต์พระงามมาจำพรรษาต่อไปหน้านิดหน่อย คอยควังข้าว ถึงพรรษาพอดีมีเรื่องราวพระงามเหล่าเบื่อหน่าย ไม่พอใจ การสมรสรักกันนั้นและกูปลูกเรือนงามตามผู้อยู่ งอตามผู้จะมาอยู่อาศัย ไม่ควรกูในตนัดอยากกัดใจพระงามไปเล่าประชา ก็งาดูล มีความเงินพิษกัน งอว่ามันกัดกอง ก็มีความเห็นผิดกันมันกัดกองเปรียบขู่ครองรองควาย มาในเตรียมรุน เมื่อมัดปรางอะไรใจงานดุนเหมือนแว่นรุนซอยง่าย ขาไล่พัน ความประสงค์คงจะปรารถนานักเหมือนแจวเรือ เหมือนแจวฮักแล้วเรือน้อย ต้องลอยอัน กิดง่าใบใจเศร้าก้าวให้ทัน เพื่อเรือนั้นจะได้ลอง ทองซาคอน มันไม่ถึงที่ไม้และจักไม่หยุด เพราะเจ้าพุทธยิ่งชายนั้นก็จะไม่ปักพร ถึงจะเตรียมก็ไม่สิ้นแล้วจัวดินดอนก้าวกระจรอึ้งอือ เลืองลือไป ร้อนถึงพระครูชูอยู่ไม่ติด เหมือนไข่ปิดเป้าชีวร ท่านนอนอยู่ไม่ไหว รู้ว่าจนตุงยาวเกิดเศร้าใจเพราะวัดไม่ที่สร้าง ร่างชีพราม จะหาพระที่ไหนไงไปอยู่และแต่ท่านรู้ เอาไว้ไม่ต้องทำ เหมือนเทวันจันความมาบอกความเล่าเนื้อน้ำไงควัง ว่าพระนั้นยังมี ท่านนึกถึงพระนุนแล้วให้อุ่นจิต อยู่สถิตวัดปรางมูจุราดี จังนิใจใจก็พอดียังไม่มีผู้ใด ไปนิมนต์ งอตาได้มาอยู่ทองยาวคราวสร้างไหม ก่อนจะได้มาอยู่ตรงยาวคราวตั้งไม่คงวิไลนีเลิศ งอและประเสริฐพ้น ควายนายหนุ่มอยู่ล่างยิงกังวลเหมือนตั้งเหมือนปลาเมื่อพร้อมพ้นจึงมา ปรึกษากัน ตั้งคนว่าไปหาพระครูชู เพื่อท่านรู้เรื่องราวที่กล่าวขวัญ นายหนุ่มเดินหน่วยนาดยาตราพลันไปเกตกัน ตาสีมาอารามเม พอไปถึงวัดวาสาราทิต พระอาทิตย์ก็ลอยช่วงดวงนั่นแหละ เพราะแกเป็นคนใหญ่ไม่โลเลร่มกะเน เกตกลมประนมมือย่อไว้ร่องส่งป้าคาสาวปัดบริจัตชาวชน ที่คนก็นับถือ ถ้าไหว้มากครูยาแล้วห้าหรือผมเสียชื่อที่นี้ จีจนใจ ถ้าท่านกันดูด้วยช่วยผมเติดเพื่อคนเกิดศรัทธา จะเลื่อมใส ถ้าไหว้ก้าวทุกท่านท่านหน้าไม่ถึงวัดไกลก็ไม่เหมือน ไกลเรือนตน ได้ก้าวถ้วยนำขั้นวันละนิดแต่เราตามนำจิตผู้ถวาย งอแล้วไม่กุศล ยังคิดถึงพระครูอยู่ทุกคนช่วยนิมนต์ ไปไหว้ พระครูนาให้สักองค์ งอถ้าอย่างนั้นก็ได้ไม่กัดข้องนิมนต์ลองแลตาม ความประสงค์ ถ้านิมนต์อย่างนี้มีหนึ่งองค์เป็นพระสงฆ์ปรางมู อยู่วัดไหน แต่ไม่รู้ว่ามา งอตันจะมาหรือไม่ แต่ก็ไม่รู้ว่ามาหรือไม่เพราะยิ่งใจก็วัง ยังเลื่อมใส พูดกันแล้วหนุ่มไหนใครกลุ้มใจต่อเมื่อใดจะได้รู้ เต็มหูตา จะกล่าวควายพระนุนและจิตมุนมองแล้วก็อยู่ครองเป็ดทรง ทิศา เราเรียนทำจำศีลภาวนาตลอดมานับได้ งอแล้วก็หลายปี มีนิสัยชอบสร้างทางกุศลไม่มุ่งพ้นตามพุทธะ มาตามพุทธแล้วทุกขี วังลีกเลียงนิรยะอเวจี ไงพันตีทุกกาย ภายหน้าไป จึงคิดสร้างกุฏไว้ในวิหารเป็นรากฐานศาสนา พระไทย ตามโครงการทันทำสำเร็จไปพรางมู่ในสะอาด เบิกบานตา ถึงพอจ้อซ่องที่ ชาวที่ร้อยก็จะเลื่อนลอยจากไป ใจหันซา ถ้าไม่ไปก็จะซึกนึกซ่องกาแต่ยังเสียดายป้า คลุมกายัน ตกลงว่าถ้าซึก หานึกมาจะพากายชัดแท้ แรง งมเรื่องที่ชีวรป้าผาดกัน ใบหน้าพันประจิม ประจิมติดและไม่พิทาง พรางมูเอ้ยเคยอยู่พรางมูในโตเด็ดไปกุฏิ งอที่เคยสร้าง เมื่อพระจันทร์กลางแรมไม่แจมจางนิราชร่างจากกุฏ สุดอะไร ถ้าไม่มีข้อธรรมากำกับ เมื่อนึกลับตามองเน็ตน้องไหล อุบาสกอุบาสิกาอย่าหน่อยใจไม่ตายไปวันหน้า แล้วคอยมาเยือน นี่เป็นบุพเพนิมิตคิดในใจ ไม่พูดจากับใคร ไว้ใจเมือง เที่ยวจะแง่เลยหาจนตาเลื่อนก้องใจเปื่อนที่บวช รวดด้วยกัน ต้องเร่มรางง่ายผ่ากายพรถึงแดดร้อน ก็ไม่พักเหมือนจากพัน ซึ่งวัดสารทิศจิตผู้พันเป็นห่วงท่านพระครู งอก็อยู่ปกครองและก้าวไปไกลเปลืองฟ้า งอและห้อมจะเลี้ยง